เปิดปัจจัยเสี่ยงโรคไต เพราะใช้ชีวิตแบบนี้จึงกัดกินสุขภาพไตไปโดยไม่รู้ตัว รู้หรือไม่ว่าโรคไตเรื้อรังกำลังแพร่ระบาดในกลุ่มคนวัยทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ และสาเหตุส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม 1. เลือกอาหารที่ส่งผลต่อสุขภาพไต หลายคนมักเข้าใจผิดว่าอาหารที่ทำลายไตคืออาหารรสเค็มจัดเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว อาหารที่มีโซเดียมสูง ซ่อนตัวอยู่ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงรสต่างๆ เช่น ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือแม้แต่อาหารแปรรูป อย่างแฮม เบคอน และอาหารกระป๋องต่างๆ การบริโภคอาหารเหล่านี้เป็นประจำ จะส่งผลให้ไตต้องทำงานหนักขึ้น ในการขับโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกาย 2. พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ส่งผลต่อสุขภาพไต การขาดการออกกำลังกายเป็นประจำ ทำให้ร่างกายขาดความแข็งแรง และเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรัง ทั้งโรคอ้วน ความดันโลหิตสูง ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อการทำงานของไต นอกจากนี้ การดื่มน้ำน้อยเกินไป ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยง เนื่องจากไตต้องการน้ำในการช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย หากร่างกายขาดน้ำ ไตจะทำงานหนักขึ้น และเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไตได้ด้วยค่ะ 3. โรคประจำตัวที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคไต เช่น โรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักที่นำไปสู่โรคไตเรื้อรัง น้ำตาลในเลือดที่สูงและความดันโลหิตที่สูงเกินไป จะทำลายหลอดเลือดฝอยในไต ทำให้ไตกรองของเสียได้ไม่ดี และในที่สุดก็จะนำไปสู่ภาวะไตวาย 4. พันธุกรรมมีผลต่อโรคไตค่ะ บางคนอาจมีกรรมพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคไตตั้งแต่กำเนิด และ 5. สัญญาณเตือนและการป้องกันโรคไต หากรู้สึกบวมโดยเฉพาะบริเวณขาและเท้า มีอาการเหนื่อยล้ามากกว่าปกติ ปวดหลังหรือปัสสาวะผิดปกติ เช่น มีเลือดปน หรือปัสสาวะเป็นฟองบ่อยขึ้น รวมทั้งอาการปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าไตกำลังทำงานผิดปกติค่ะ อย่าละเลยสัญญาณเตือนจากร่างกาย เพราะตรวจพบโรคไตในระยะเริ่มต้น จะช่วยให้สามารถรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399